สวัสดีค่ะ ESAN LMI-Station ตอนที่ สี่สิบสี่ ขอนำเสนอสิ่งที่น้องๆนักศึกษาที่จบใหม่กำลังเข้าสู่ตลาดแรงงานควรจะศึกษาเอาไว้นะคะ และในโอกาสนี้ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอขอบคุณบทความดีๆ ซึ่งเผยแพร่ใน Facebook Page Marketeer Online ความหวังของคนทุกกลุ่ม ทุกเจนในการสมัครงานคือการได้งานทำโดยเร็วที่สุด แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ทุกคนที่จะสมหวัง เพราะนอกจากต้องแข่งกับผู้สมัครอื่น และระบบเส้นสายแล้ว ยังต้องมาเจอกับปัญหาใหม่ที่คาดไม่ถึงอย่างการประกาศรับสมัครผ่านช่องทางออนไลน์แบบหลอกๆ เรียกว่าตำแหน่งงานผี หรือ Ghost Job ทำให้การสมัครงานเหมือนการส่งใบสมัครลงหลุมดำที่แทบไม่มีโอกาสได้รับการตอบกลับ หรือเรียกมาสัมภาษณ์เพื่อรับเข้าทำงาน โดยที่ฝั่งคนหางานส่วนใหญ่ก็แทบไม่รู้เลยว่าเจอ Ghost Job เข้าให้แล้ว หลักฐานของ Ghost Job คือบริษัทจัดหางานเผยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทที่เป็นลูกค้าในปี สองพันยี่สิบสี่ ต่างมีโพสต์ Ghost Job อยู่บน LinkedIn เทรนด์นี้มีที่มาจากแต่ละบริษัทต่างอยากมีความเคลื่อนไหว และมีส่วนร่วมอยู่ในตลาดแรงงานให้มากกว่าคู่แข่ง ขณะเดียวกันก็อยากมีข้อมูลของผู้สมัครงานให้มากที่สุด เพื่อพิจารณาและอยากสื่อให้เห็นว่าบริษัทมีความก้าวหน้าและขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ผ่านความต้องการคนอยู่ตลอด รวมไปถึงไม่ได้แจ้งให้แพลตฟอร์มประกาศรับสมัครงานลบโพสต์ หลังได้คนมาทำงานในตำแหน่งนั้นแล้ว อย่างไรก็ตามยังพอมีจุดสังเกตให้คนหางานได้รู้ว่าโพสต์ประกาศรับสมัครงานไหนเป็น Ghost Job หนึ่ง จุดสังเกตแรกคือวันเวลาที่โพสต์ไว้ หากพบประกาศรับสมัครงานอยู่มานานเกิน สองถึงสาม เดือน ไม่มีวันที่ระบุไว้ ให้สงสัยไว้ก่อนว่าเป็น Ghost Job เพราะตามปกติแล้ว ไม่นานหลังโพสต์ไป ย่อมมีคนหางานส่งใบสมัครให้บริษัทพิจารณาและเรียกตัวไปสัมภาษณ์ สอง จุดสังเกตถัดมาสำหรับโพสต์ที่เข้าข่าย Ghost Job คือให้ข้อมูลกว้างๆ เช่น แค่ตำแหน่งงานกับอายุ หรือตำแหน่งเพียงอย่างเดียวและมีอยู่เรียงๆกัน คล้ายกับโพสต์ประกาศขายสินค้า เพราะโพสต์ลักษณะนี้ มีจุดประสงค์เพื่อใช้เป็นแผนโปรโมทบริษัทเท่านั้น ไม่ได้ต้องการหาคนมาทำงานจริงๆ สาม จุดสังเกตหรืออาจเรียกว่าจุดจับโป๊ะตามสำนวนไทยในปัจจุบันต่อโพสต์ Ghost Job คือ เป็นโพสต์ที่มีอยู่แต่ในแพลตฟอร์มประกาศรับสมัครงานหรือสื่อโซเชียล แต่กลับไม่ไปปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ของบริษัทเอง เพราะความจริงแล้วบริษัทต้นทางอาจกำลังประสบปัญหา หรือซ้ำร้ายอาจเป็นกลุ่มมิจฉาชีพแฝงตัวมาหลอกลวงก็เป็นได้ ดังนั้นเมื่อเห็นโพสต์ที่ดูไม่ชอบมาพากล ควรตรวจสอบให้รอบคอบเสียก่อน ถ้าพี่น้องคนหางานไม่อยากถูกหลอกด้วยตำแหน่งงานผี ขอเชิญมาใช้บริการจัดหางานของกรมการจัดหางานด้วยระบบ e-service เว็บไซต์ไทยมีงานทำ หรือท่านจะไปใช้บริการนะ สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครทั้ง สิบ เขต และ Smart Job Center ซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณกระทรวงแรงงานกันนะคะ กรมการจัดหางานบริการทันสมัย มีประสิทธิภาพเพื่อคนไทยมีงานทำ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ